ครับเชิญนะครับผู้นั้น
กราบเรียนท่านประธานสภาผู้แทนราษฎรที่เคารพ กระผมภณณัฏฐ์ ศรีอินทร์สุทธิ์ผู้แทนราษฎรจังหวัดนนทบุรี พรรคเพื่อไทย ขออนุญาตอภิปรายร่างพระราชบัญญัติจราจรทางบกฉบับที่พศ ท่านประธานครับ ในโลกของความเป็นจริงการจราจร ทุกๆวันนะครับที่ ใช้รถใช้ถนนกันอยู่ทุกวันนี้ หลายๆส่วนนะครับอาจจะมองข้ามไป ในเรื่องของพี่น้องเกษตรกรนะครับโดยเฉพาะ รถเกี่ยวข้าวนะครับซึ่ง การที่จะเคลื่อนย้ายจากจุดหนึ่งไปยังจุดหนึ่งเนี่ย รถเกี่ยวข้าวนั้นไม่สามารถที่จะ เดินหรือเคลื่อนที่ไปบนถนนทางหลวงได้ จึงจำเป็นต้องอาศัยรถบรรทุกก็คือรถเทรลเลอร์นะครับซึ่งก็จะเกี่ยวพันกับเรื่อง การจราจรนะครับที่ผ่านมาผมทราบข้อมูลจากท่าน ดร.ฉลวยขันจำนงนายกองค์การบริหารส่วนตำบลไทรใหญ่ อำเภอไทรน้อยจังหวัดนนทบุรีนะครับท่านเป็นนายกสมาคม รถเกี่ยวข้าวแห่งประเทศไทย ในทุกๆปีนะครับที่พี่น้องเกษตรกรทางภาคอีสานนะครับจะมีการเก็บเกี่ยวข้าว ซึ่งก็ถือได้ว่าเป็นข้าวที่ มีราคาและก็ ดีที่สุดนะครับของประเทศไทยและในโลก รถเกี่ยวส่วนใหญ่จะอยู่ในโซนของภาคกลางนะครับการที่รถเกี่ยว จะเดินทางไปยังภาคอีสานนั้นจะต้องขึ้นรถเทรลเลอร์ตรงนี้แหละครับท่านประธานที่บอกเกี่ยวเนื่องในเรื่องของ การจราจรนะครับพรบจราจรทางบกนะครับรถเกี่ยวข้าวนั้นพอขึ้นไปรถบรรทุกเทรลเลอร์แล้ว ในแบบมาตรฐานของรถเกี่ยว จะมีความกว้างเกินขนาดของรถเทรลเลอร์ ออกไปสามสิบเซนติเมตรตรงนี้แหละครับทำให้ผู้ประกอบการรถเกี่ยวนั้นจะต้องไปติดต่อกับสำนักงานตำรวจแห่งชาติ รวมทั้งตำรวจทางหลวง และ ขนส่งทางบกเพื่อที่จะขออนุญาตเป็นครั้งเป็นคราวนะครับ จะต้องไปติดต่อเดือนกันยานะครับช่วงเก็บเกี่ยวเดือนตุลาถึงกุมภาตรงนี้ก็จะผ่อนผันให้ ท่านประธานครับ แต่ว่า ถ้าเกิดพ้นจากเดือนนี้ไป ในโซนอื่นที่ไม่ได้เป็นข้าวหอมมะลิ นะครับก็ต้องขึ้นรถเทรลเลอร์เช่นเดียวกัน ตรงนี้แหละครับพอไม่ได้อยู่ในช่วงของเกณฑ์ระยะที่ผ่อนผัน ก็ ทราบกันดีอยู่นะครับว่าอะไรจะเกิดขึ้นบนท้องถนนนะครับ การจราจร ผู้ขับขี่โดยเฉพาะ เจ้าของรถเทรลเลอร์นั้นในเรื่องของความเร็วนะครับจะไม่ได้ขับเร็วอยู่แล้วก็จะไม่เกินกฎหมายกำหนดเพราะว่ามีสิ่งที่บรรทุกนะครับซึ่งเป็นทรัพย์สินเขาเองนั้นอยู่บนรถอยู่แล้ว แต่เรื่องของปัญหาก็จะไปเสียค่าใช้จ่ายตามทางแต่ก็นั่นแหละครับค่าใช้จ่ายที่เกิดขึ้นสุดท้ายก็ไปตกอยู่กับเกษตรกรทั้งสิ้น นะครับเจ้าของรถเจ้าของเทรลเลอร์ก็จะไปควบรวมเป็นค่าใช้จ่ายทั้งหมดสุดท้ายก็จะลงไปตกที่ ค่าเกี่ยวข้าวนั่นคือค่าใช้จ่ายของพี่น้องเกษตรกรนะครับรถเกี่ยวข้าวถ้าเกี่ยวข้าวตามพื้นที่ซึ่งรถเกี่ยวอยู่ใกล้ๆก็ไร่ละไม่เกินห้าร้อยบาท แต่ไปยังต่างจังหวัดบวกค่าเดินทางบวกค่านู่นค่านี่ค่าเบี้ยใบรายทางค่าใช้จ่ายแล้ว ก็ตก หกร้อยถึงเจ็ดร้อย บาท ตรงนี้แหละครับก็อยากจะฝากในอนาคตกรรมาธิการนะครับที่จะ ดูแลในเรื่องของพรบจราจรนะครับในเรื่องของ รถบรรทุก ที่จะ รถเทรลเลอร์ที่จะบรรทุกรถเกี่ยวข้าวไปยังต่างจังหวัดก็ขอให้ได้คำนึงถึงในส่วนนี้เพราะโลกในความเป็นจริงนั้นประเทศไทยนะครับก็คงจะอยู่กับเกษตรอย่างนี้ตลอดไปก็ขอให้ได้พิจารณาในเรื่องของ การอนุญาตการขนย้าย รถเกี่ยว ไปกับรถเทรลเลอร์ กราบขอบคุณท่านประธานอย่างสูงครับ
ครับขอบคุณนะครับ